คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ ท่านผู้ชมพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้เช้านี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แอดก็จะมีตัวเด็ดๆมานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะ ตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเลขหลักก็แตกสามตัวนะคะ และก็ตัวจับคู่ก็แตกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะ งวดก่อนก็แตกหนึ่งศูนย์นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่างวดก่อนนู้นแอดไม่ได้ลงนะคะแอดมาลงงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม พอลงปุ๊บก็เข้าอีกนะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นจริงๆนะคะ หลวงหลวงพ่อปริศนาไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูคลิปของหลวงพ่อปริศนานะคะ ก็คงจะรู้นะคะว่าเลขของท่านเข้าหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ เพราะว่าแม่นจริงๆนะคะ เข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะ ไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลวงพ่อปริศนาก็ส่งตัวเลขมาให้แอดต่องวดเลยนะคะ แต่ว่าแอดยังไม่ได้นำเสนอนะคะ ท่านผู้ชม เมื่อวานก็ติดธุระนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็รีบมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนาพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อก็โชคดีอีกนะคะ ถูกหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าสองตัวบนเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ ว่าตัวเลขจากหลวงพ่อก็เข้าจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะ และก็ให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบดูในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะเข้าล็อกไหนนะคะ แล้วก็ให้จับคู่เอานะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เลขหลักก็เข้าสามตัวเลยนะคะ เข้าหลักมีเก้ามีหนึ่งมีเก้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่าหลวงพ่อก็ไม่ ไม่ได้จับสามตัวให้นะคะจับให้แต่ว่าสามตัวก็จับไม่ถูกนะคะจับถูกแต่ว่าสองตัวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมก็แม่นจริงๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่ได้ดูงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบแล้วก็เปรียบเทียบพิจารณาดูนะคะว่าส่วนมากตัวเลขจะเข้าล็อกไหนนะคะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูของงวดประจำ วันที่สองนะคะ อันนี้ดูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู นี่นะคะท่านผู้ชม เลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขหลักก็ให้มาหกตัวเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเลขหลักก็มีศูนย์ สอง สี่แล้วก็ศูนย์ สอง สี่นะคะก็จะมีตัวเลขซ้ำกันนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็มีซ้ำกันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอดเอาไว้ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบนะคะของงวดก่อนกับของงวดใหม่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขหลักนะคะศูนย์ สอง สี่แล้วก็ศูนย์ สอง สี่นะคะ จับคู่ได้มีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ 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 สอง สอง ศูนย์แล้วก็สี่ ศูนย์นะคะให้กลับด้วยนะคะ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็สอง สองแล้วก็สี่ สี่ สี่ สอง สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สองแล้วก็สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็จะเข้าล็อกตรงกลางนะคะล็อกเก้ากับหนึ่งนะคะ งวดนี้ถ้าตรงกลางก็น่าจะเป็นสอง สองนะคะซึ่งแอดก็เน้นให้สอง สองนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า ไอ้งวดก่อนนู้นก็เข้าล็อกสองเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็เข้าล็อกนี้นะคะมีหนึ่งกับศูนย์นะคะที่หลวงพ่อส่งมาให้แอดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลวงพ่อก็ โชคดีทุกงวดนะคะท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะแต่ว่า แอดก็ไม่มีดวงกับหลวงพ่อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อตามท่านนะคะเพราะว่าเห็นว่าหนึ่งเก้าเป็นเลขดับนะคะแอดแอดก็ซื้อแต่เก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีกับหลวงพ่อนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ตามต่อนะคะสักวันก็ต้องเป็นวันของเรานะคะท่านผู้ชม วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างมีศูนย์เม็ดเดียวนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพ่อก็บอกแอดมาแบบนี้นะคะมั่นใจมากนะคะว่าศูนย์มาบนล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จับคู่นะคะจับคู่สามตัวมีสองศูนย์สองแล้วก็สองสี่ศูนย์นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะหรือว่าจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าล็อก นี้ล็อกตรงกลางแล้วก็ล็อกข้างหน้านะคะหรือว่างวดนี้เราจะจับศูนย์ สอง สอง ก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง สี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมกลับเอาด้วยนะคะเพราะว่า ตัวเลขของหลวงพ่อปริศนาก็แม่นจริงๆนะคะแต่ว่า งวดที่ผ่านมาก็จับสามตัวพลาดนะคะเลขเข้าแต่เราจับพลาดไปนะคะท่านผู้ชม ก็จะให้ท่านผู้ชมได้มาเปรียบเทียบดูนะคะว่าส่วนมากตัวเลขจะเข้าคู่ไหนล็อกไหนนะคะท่านผู้ชมจะได้พิจารณาถูกนะคะแล้วก็จับคู่ซื้อถูกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขของหลวงพ่อปริศนาก็แม่นจริงๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ซื้อตามก็คงจะโชคดีไปกับหลวงพ่อปริศนานะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอ้โหก็น่าเสียดายจริงๆนะคะแอดไม่มีบุญวาสนาพอนะคะ แอดก็ ไม่ได้ซื้อหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมเห็นว่าหนึ่งเก้าดับนะคะแอดแอดก็เลยไม่ได้จัดนะคะท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปนะคะก็สำหรับเลขดับของพี่อนุวัฒน์นะคะงวดนี้ดับบนก็หลุดนะคะแต่ว่าดับล่างเอาอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรื่องเรื่องตัวเลขก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุดนะคะเพราะว่าเขาเดินดีมาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับเลขดับนะคะก็เพิ่งหลุดไปงวดนี้อีกนะคะท่านผู้ชมเลขบนนะคะเลขล่างเอาอยู่หมัดเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนล็อกไหนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้หลวงพ่อท่านก็มั่นใจนะคะว่าตัวเลขจะเข้าอีกแน่ๆนะคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมที่แอด หลวงพ่อท่านไม่อนุญาตให้อัดคลิปเสียงนะคะแล้วก็ ท่านก็แบ่งปันแต่ตัวเลขมานะคะ เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจท่านด้วยนะคะเพราะว่าท่านก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเท่าที่แอดรู้มานะคะท่านก็อยู่ในวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะท่านผู้ชม แต่ท่านไม่ให้บอกที่อยู่แล้วก็จังหวัดของท่านนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะอยู่ยากนะคะท่านผู้ชมกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราเอาแต่ตัวเลขจากท่านก็พอนะคะ แล้วก็ถ้าเราโชคดีแล้วเราก็ร่วมทำบุญกับท่านก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมตามกำลังศรัทธาไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าการทำบุญก็ทำตามกำลังเท่าที่ไหวนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเรามีเราก็ทำเราไม่มีเราให้เราโชคดีก่อนเราค่อยทำก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าท่านก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะ ท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูดีๆนะคะสำหรับตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบซื้อไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นจริง ๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนาในวันนี้จงโชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันนะคะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ